ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู BMW นะครับ X3 ครับ แจ้งว่าช่วงล่างมีปัญหาครับ เวลาเบรกแล้วดึงไปข้างหนึ่งอะไม่ได้ศูนย์ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นตรวจเช็คแล้วฮะ เห็นแล้วครับ เจ้าบูชปีกนกเนี่ยครับฉีกขาดเลยครับ ฉีกขาดทีนี้เวลาเราเบรกอะมันก็ทำให้ช่วงล่างดึงไปข้าง อันตรายครับตัวนี้ต้องรีบเปลี่ยนครับ เพราะว่าฝนตกหรือถนนลื่นเนี่ยถ้าเราเบรกรถไม่เกาะถนนเลยฮะมันจะดึงเข้าฟุตบาทเนี่ยอันตรายครับ หรือดึงเข้าข้างถนนไปเลยศูนย์ล้อไม่ได้เงี้ยเราถอดของเก่าออกมาเราจะให้ดูฮะว่ามันขาดแบบไหนทำไมถึงศูนย์ล้อไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปแจ้งลูกค้ากันให้เราดูช่วงล่างเพิ่มเติมด้วยฮะไหนๆก็ยกขึ้นแล้วก็มีพวกลูกหมากกันโคลงแตกแล้วก็โช้คเสื่อมสภาพด้วยครับก็เดี๋ยวเราไปแจ้งทั้งหมดเลยฮะว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ก็ตอนนี้อนุมัติมาแล้วให้เราเปลี่ยนอะไรใหม่ก็นี่ครับปีกนกตัวที่ผมบอกว่ามันขาดฮะบูตรงเนี้ยครับขาดก็ต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยซ้ายขวาแล้วก็เนี่ยปีกนก2อันนะครับแล้วก็ลูกค้าให้ดูช่วงล่างเพิ่มเติมก็โช้คมีปัญหาก็เนี่ยครับชุดโช้คหน้าครับลูกหมากกันโคลงแล้วก็ลูกหมากปลายแหลกก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนของใหม่กันครับอะไหล่ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ6หลักครับผมช่วงล่างต่างๆ ชุดหน้า เนี่ยครับบูชที่ผมบอกว่ามันขาดเวลาลูกค้าเบรกมันก็จะเป็นเงี้ยกึกกึกกึกมันก็จะฉลับเข้าข้างถนน ตอนนี้ก็ประกอบช่วงล่างหน้าซ้ายนะครับปีกนกล่างแขนปีเนียมปีกนกล่างแขนเหล็กลูกหมากปลายแหลกแขนแหลกก็เหลือลูกหมากกันโคลงแล้วก็โช้คหน้าฝั่งซ้ายเสร็จก็ไปประกอบข้างขวาเหมือนกันตอนนี้เรามาถอดโช้คออกกันครับ ก็อันนี้โช้คหน้าที่ให้เราดูช่วงล่างเพิ่มเติมด้วยที่เขาให้เราเช็ควิ่งวิ่งแล้วดึงไปข้างหนึ่งฮะที่เกิดจากบูชขาดเนี่ยพอเรามาดูอย่างอื่นให้ดูช่วงล่างทั้งหมดเลยมีโช้คเสื่อมสภาพแล้วก็ลูกหมากตัวนี้ก็แตกแล้วก็แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมมาด้วยครับลูกหมากนี่ฮะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าช่วงล่างผิดปกติเนี่ยควรเข้ามาให้ช่างเช็คนะครับจะได้ไม่ดึงอุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายไปด้วยฮะจะได้แบบเสียหายแค่จุดเดียวอาจจะเปลี่ยนแค่ปีกนกอย่างเดียวแล้วก็ตั้งศูนย์จบจะได้ไม่ต้องแบบมาดึงให้โช้คพังหรือว่าลูกหมากตัวอื่นเสียหายไปด้วย สำหรับ BMW X3 คันนี้ครับ แจ้งว่าอาการแบบว่าเวลาวิ่งแล้วเบรกช่วงล่างจะดึงไปข้างหนึ่งศูนย์ล้อไม่ได้ก็เปลี่ยนอะไหล่ครบเรียบร้อยแล้วครับปีกนกบน ไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ก็เปลี่ยนอะไหล่ครบเรียบร้อยครับโช้คหน้าซ้ายฝาลูกหมากกันโคลงปีกนกแขนเหล็กแขนปีเนียม ลูกหมากปลายแหลกแขนเหล็กแล้วก็ตอนนี้ก็วิ่ง test ก็โอเคตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยรถได้ครับ BENZ SW ครับ